เอาละครับภารกิจครั้งนี้เราจะทำลายยองฮีให้ได้นะครับมาพวกเราเริ่มภารกิจกันเลยจุดโอ้ยจุดจุดจุดหยุดก่อนนะครับมีเวลาทั้งหมด20วิเท่านั้นตอนนี้วืดจุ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 ดเราจะใช้ค้อนทุบยองฮีให้ได้นะครับไปอีก17วิเท่านั้นทุกคนอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 มาใกล้แล้วทุกคนอืด ปึ๊บหยุด หันมาแล้วหันมาแล้วนี่ตอนนี้โอ้เป็นแบบ Minecraft เลยนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับเราผ่านมาได้แล้วยองฮีอยู่ทางนี้อยากจะเล่นอีกนี่แหละทุบเลยเอา ไม่เป็นไรหรอเนี่ยยองฮีถุงเท้า ถุงเท้าถุงเท้ารู้สึกว่ายองฮีนี่จะอึดมากๆทุกคนโอ้โหดูสิเนี่ยปาบ ปาบปาบหรือว่าเราต้องกดรัวๆลองกดรัวๆดูตึกจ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 ึก โอ้โหแข็งแกร่งมากยองฮีเดี๋ยวนะถ้าเราลองอาวุธอื่นล่ะ ปึ๊บอันนี้อะไรสเปรย์เหรอ โอ้โห พ่นสีนะครับ <laughs> พ่นสีถุงเท้าของยองฮีนะครับดูอ่ะเปลี่ยนสีถุงเท้าของยองฮีก่อน เป็นสีเหลืองตรงนี้เลย ยองฮีฉี่แตกนะครับยองฮีฉี่แตกนะครับ
ยองฮีฉี่แตกนะครับ
ตอนนี้ <laughs> อ่ะเอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อน้ำดับเพลิง นี่ครับ ยองฮีอาบน้ำนะครับนี่ยองฮีอาบน้ำหน่อยเร็ว โอ้มัวแต่เล่นไม่มีใครเลยเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยเล่นกับใครเนี่ยยองฮี โอ้เปลี่ยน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 ภารกิจเราต้องทำลายใช่ไหมอันนี้ไม่ได้งั้นเราต้องหา shotgun เรามี shotgun นะครับลองดูปั๊ม ไม่เป็นไรปั๊มไม่เป็นไรเลยตรงนี้ก็ไม่เป็นไร โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ได้เหรอ โอ้ย ขายองฮี <laughs> ขายองฮีล่วงแล้วนี่ ตรงนี้คือจุดอ่อนสินะนี่นะจุดอ่อนอยู่ตรงนี้จุดอ่อนอยู่ตรงนี้นี่ ถุงเท้าไม่เป็นไรนะครับข้างบนเป็น แล้วถ้าเกิดเป็นค้อนบนนี้ได้ไหม จึกจึก จึกจึกไม่ได้นะครับเหมือนจะไม่ถึงโอเค เป็นการอันนี้ปืนเล็กปุ๊บปืนเล็กได้นี่ไง จึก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 กระโปรงปุ๊บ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 เรียบร้อยไหนยิงปากยองฮีหน่อย <laughs> โอ้ ปากยองฮีลูกตาถึง เดี๋ยวยองฮีผีสิง <laughs> โอ้โห ยองฮีผีสิงเป็นจูออนไปแล้วนะครับ ทรงผมตรงนี้หน่อย นี่ตรงนี้เอาออกหน่อย มือตรงนี้ นิ้วชี้เอาออกจึง จึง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 เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเป็นอาวุธอื่นอันนี้โอเคปึ๊บ ปึ๊บ ตัดผมให้ยองฮีก่อน เรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นทรงผมแบบบ๊อบเทรนะครับนี่ ดูผมสั้นนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ออกตรงแขนช่องโหว่ตรงนี้เรียบร้อยโอเค เราเอาทำลายดีกว่านี้ระเบิดปะระเบิดใช้ไงอ่ะ อ๋ออย่างนี้ได้มาตรงนี้ จึง ไปบูม เรียบร้อยไหม โหยังอึดอยู่นี่เอาไปตูม เอาไปเยอะๆเลยเอาไปเยอะๆเลยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนแบบว่าขาจะไม่เป็นอะไรนะทุกคนดูดิ ข้างบนน่ะหย่อนใส่หัว ปุ้ม ปุ้มปุ้ม ปุ้มเรียบร้อยเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม โอ้โหเอาเข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างใน โอ้โห โอ้โห ยองฮี ไม่ เหลือแต่หัวเล่นได้ไงเนี่ย เป็นไปได้ไง เดี๋ยวขออย่างอื่นได้ไหม rocket launcher เหรออาหันมาก่อนรอหันมาแบบฮาฮา ไป ไป โอเคเรียบร้อย อ่ะ ยังจะเล่นได้อีกเหรอเนี่ย เอาละครับด่านต่อมานะครับนั่นก็คือสะพานกระจกสควิดเกมนั่นเองนะครับใครจะไปเป็นคนแรกเนี่ยนี่นายไปเป็นคนแรกมา
Nope.
ฉันไม่อยากไปคนแรกนี่นาเอานายล่ะนายไปคนแรกมาไม่อ่ะฉันไม่อยากจะไปคนแรกเอาอย่างนี้ก็เหลือฉันละสิผู้คุมเอาไงดีเนี่ยฉันไม่ได้จับหมายเลขหนึ่งฉันหน่อยอ่ะไม่ยังไงนายก็ต้องไปคนแรกแย่แล้วพวกเราต้องไปคนแรกเหรอเนี่ยแล้วอันไหนมันคือของจริงล่ะเนี่ยจะไม่แตกลงไปอ่ะมีเวลา80วิเท่านั้นตอนนี้อ่ะอันนี้ก่อนโอ้โห มาถึงก็ระเบิดเลย <laughs> เดี๋ยวนะมันมีวิธีอื่นไหมนี่เอาเดี๋ยว <laughs> นี่ผู้คุมเอาไงดีเนี่ยผู้เล่นสลบไปแล้วอ่ะยังไม่ทันปีนเลย <laughs> ปีนกระจกยังไม่ทันปีนเลยเนี่ย นี่นาย ตื่นสิเอาอะไปก่อนได้ไหมจึงไปพร้อมกันว้าโอ้ตกแล้ว นี่อันนี้ เอาตกไปหมดเลยเล่นไงเนี่ยผู้คุมตื่นก่อนสิ อ่ะเดี๋ยวนะ40วิลองดูว่าจะได้ไหมจึงโอเคยังรอดอยู่ฟึบ ว้าวตูมนั่นแหละ จึ๊บอ่ะจึ๊บอ่ะได้อยู่ทางขวาตูมโอ้โหทางขวาไม่รอดนะครับ16วิโอ้น่าจะเริ่มใหม่แล้วนะเนี่ยอึ๊บอ่ะไปฝั่งโน้นจึงอ่ะถึงตรงนี้ ตูมไม่รอดสักอัน4วิเท่านั้นทุกคน2วิ1วิ เรียบร้อย game over โอเคเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่าเดี๋ยวนะเราให้คนนี้ไปก่อนอ่ะนายไปก่อนอันนี้ เรียบร้อยไม่รอดนะครับโอเคสลบเหมือนเดิมอ่ะนายปุ๊บลากไปใกล้ๆได้ไหมอ่ะ เราอย่าตกนะอย่าตกว้าวตกแล้วเนี่ยโอ้ไม่รอดแล้วนะตอนนี้โยนไปได้ไหม จึงนั่นไงอ๋อได้ด้วยโอเคงั้นเราไปด้วยกันมาผู้คุมมาเร็ว <laughs> มาเล่นด้วยกันตรงนี้โอเคจึ๊บ อ๋อรู้แล้วตัวมันหนักไปทุกคนเนี่ยเห็นไหม ไปกันหมดเลยแล้วเราจะปีนยังไงเนี่ยผู้คุมคือตอนนี้เนี่ยกระจกมันพังหมดแล้วอะแล้วเราจะปีนยังไงเนี่ยผู้คุมฮัลโหลตอบสิผู้คุม <laughs> ผู้คุมไม่ตอบเหรอไม่ตอบใช่ไหมไม่ตอบงั้นก็ไปเลย บ๊ายบาย อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำโทษผู้คุมกันนะครับโทษฐานที่ไม่ตอบนะครับนี่มานี่สิอ้าวล้มไปแล้วแค่จับนิดเดียวเองเดี๋ยวอ่ะแปะใส่อ่ะแปะใส่แล้วมานี่ดูเป็นตัวอย่างนะพวกนายดูจับยังไงเนี่ยอ่ะจับได้ละไปเลย อ้าวไม่ระเบิดเหรอเนี่ยไหนลองสิถึงระเบิดไหมฟุบระเบิด เอ้าปกติมันระเบิดนี่นาทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะเนี่ย แป๊กเลยเดี๋ยวนะขอลองอันอื่นสิปกติมันระเบิดนี่นาหรือว่าต้องเป็นระเบิดบอมนี้จึ๊บตึ๊ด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  ตูมนี่ทำโทษทำโทษทำโทษ ผู้เล่นก็มานะครับทำโทษตึ๊ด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 ตูมโอ้เกียมเลยผู้คุม นี่ ไป ตืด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 ตูมเรียบร้อย แล้วเราจะเล่นไหมเนี่ยข้ามสะพานอันเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเราก็ยิงได้นี่นี่ไงเราก็ยิง อ่ะอันนั้นหรือเปล่า เอาตูม ใช้ไม่ได้ผลเหรอโอ้โหโอ้โหระเบิดหมดระเบิดหมดแล้วถ้าเกิดเรายิงฝั่งโน้นน่ะถึง อ๋อใช้ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันไม่ระเบิดเพราะฉะนั้นการยิงไม่ได้ช่วยอะไรนะครับงั้นเรา restart ใหม่ดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะหาแผนไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราใช้แบบใช้ไม้เหรอโอ้โหระเบิดเลย <laughs> เดี๋ยว วางไม้ได้ไหม ไม่ได้ วางไม้ไม่ได้แล้วถ้าเกิดเอาสเปรย์สีก็ไม่ได้ช่วยนะครับพ่นน้ำโหอย่างนี้ดูไม่ออกเลยนะเนี่ยดูไม่ออกเลยปึ๊บ ปึ๊บเราใช้อะไรได้บ้างเนี่ยปืนก็ลองแล้วไม่ได้นะครับถ้าเกิดเอาไนโตไปก็ไม่ได้อยู่ดี โอ้นี่ดื่มอะไรเนี่ย ดื่มแล้วหน้าเปลี่ยนเลย <laughs> ดื่มแล้วหน้าเปลี่ยนเลยทุกคนปึ๊บ ตูมเรียบร้อยนะไงไม่ได้ช่วยเพราะฉะนั้นก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับมาอ่ะวิ่งไปฮึบ60 วิ เฮ้ยยังรอด เฮ้ยยังรอด ฟันปลายังรอดอู้ยังรอดได้ไงเนี่ย เฮ้ยยังรอดอยู่เดี๋ยวนะ โอ้ตูมไม่รอดแล้วนะครับ เมื่อกี้ทางไหนเนี่ยทางนี้ปะ โอ้นั่นไง จำทางไม่ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวนะ เมื่อกี้กระโดดเป็นฟันปลาเหรอ อันนี้ อ่ะ ฮึบ ได้อยู่29วิทันหน้าทุกคนลุ้นพร้อมกัน ฮึบอ่ะอันนั้นพังนะครับไม่ได้ ฮึบอ่ะฟันปลาอีกรอบมะเฮ้ย เราตูมนั่นไงไม่ทันแล้วเรียบร้อย แพ้แล้วนะครับ13วิ12วิ เฮ้ยฟันปลาฮึบ เฮ้ยเฮ้ยได้ไหมจึงกระโดดบืบมา นี่มาไปตรงไปอย่างเดียวตรงยาวตูมเรียบร้อย game over